ครับ สวัสดีครับรีวิว Keeway Superlight นะครับ คันนี้ สองร้อยซีซี สตาร์ทสองระบบนะครับ แต่ตอนนี้สตาร์ทเท้าผมถอดออกนะครับ ใช้สตาร์ทมืออย่างเดียวนะครับ สตาร์ทเท้ามันหนักนะครับ อของแต่งมีอะไรบ้างนะครับ บังโคลนนี่เป็นบังโคลนของ น่าจะของ Dexstar นะครับ สี่ร้อยซีซี นะครับ เอามาใส่นะครับ มันก็จะใหญ่ๆดุๆขึ้นมานะครับ เป็นเบาะเดียวนะครับ ส่วนหน้าก็มีมีโม่งนะครับ ข้างหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ โปรเจคเตอร์สปอตไลท์นะครับ ยางหน้าหลังเหลือๆนะครับ ตัวนี้มีที่ชาร์จแบตให้นะครับ แต่งที่ชาร์จแบตนะครับ ระบบไฟระบบต่างๆติดครบนะครับ มีแฮนด์โหนนะครับ สวยๆนะครับ ขับสบายนะฮะ คันนี้มีท่อผ่านะครับ ท่อเป็นท่อผ่านะครับ จะบึ้มๆนิดนึงครับ จะดังตุ๊บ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 นะครับ เดินเบานิดนึงครับ ตอนนี้เปลือยกองนะครับ เดี๋ยวจะหาคอใส่ให้นะครับ ตั้งสโลว์เบาไปนิดนึงครับเครื่องเงียบๆนะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีหกแปดเลยนะครับคันนี้ ดูดสดนะครับ ท่อตุ้มๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ